โอ้อึดหลับอึดนอน
อืม
เขาได้กินคาบเดียว
อ่า
4 ทุ่มเพิ่งถึงงานครับ ตอนนี้
เอามา
เป็นได้กินเขากับมา
โอ้ย
ว้าย
เอามา
มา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  อย่าไปหากินยางสั่งยังเงื่อนไขอะไรตัว ง่ายคือง่ายบ้าน
เอ อกินเขากับมา
อืม
มาม่าคือก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวนี้
ว่าบอแมนข้าวเหนียว สูตรเพื่อน
ก๋วยเตี๋ยว
แต่กินก๋วยเตี๋ยวก็ต้องมีข้าวเหนียว
กินข้าวเหนียวแม่
โอ้ย
เพราะฉะนั้นหมดแล้ว
ผู้จัดการไปซื้ออันนี้มา
ของกันนี่เสีย
เจ้าเคยกินว่าข้าวปุ้นข่อยมากขนาดนี้ข้าวปุ้น
ส่ง
นั่นละเอาข้าวเหนียว
อ่า
เออข้าวปุ้นแซ่บไหมข้าวปุ้นน้ำยาเหล้าไหม
เนี่ย
แม่น
มันคือเข้ากันเถอะเหรอ มันนี่
ทั้งที่ว่าเส้นกันนี่ก็คือแป้งพวกแป้งอยู่แล้วเนาะ
มีตอนปลาควาไหมมันนี่ไหม
มีคุณค่าคาร์โบไฮเดรตก็ซ้ำกันครับเขา
คุยกินแล้ว
เออ
ข้าวเหนียว
เข้ากันดิน้ำยาข้าวปุ้นครับข้าวปุ้นครับข้าวเหนียว
ตอนนั้นเป็นความรู้สึกเด้เป็นความรู้สึก
คนดีว่าโอ้ยคือกินซ้ำนี้สินะ
ถ้ากินง่ายเราลูกพี่มาเดียว
บ่
แซ่บ
มันกินง่ายหรอกครับ บ่มีแนวกินครับผมต้องกินครับ
ถึงบังคับอ่ะ
โอ้คนจีบ่นให้เขาไปซื้อเซเว่นผุนผู้ใดจะเขาจี้ออกไปอยู่หั่น สดร้อนๆพอ
บางที่เป็นพวกเจ้าฟุ้งเจ้าหยังแค่นั้นแหละ
เว
เออคน้จีบ่น
ยออกเป็น 2 โล 3โลเหมือนไหม
ว่าเขาเอิ้นว่ายังไงคือเขาเอิ้นว่ามันเราเคยกินเราเคยสันทัดอาหารแบบไหนเขาว่าเขาเคยสันทัด
อ่า อ่า
ขี่เขาไปก็บ่ยอมจอดแล้วรถนะ
อืมครับกินตับ
กระเทยพระท่านออกมาซื้อดอก ย่ำนี่ มีหมอลำวงเดียวครับมื้อนี้อยู่ซีเกต อุบล
วันเสาร์ว่ะ
คนไหนไปข้างใน
เริ่มแล้ว
คุณแล้ว
เอาไรเลยเด้อล่ะ
ไปแล้ว
แต่ว่า
ไปนะ
แต่หลายกว่าหมู่บ้านอยู่เอ้า หลายกว่าหมู่บ้านอยู่
เอาเมื่อวานฝ
เสียอย่างเดียวแล้วมันไงงอง
นตกเมื่อวานเนาะ
มือนี้ไงงองนะมือนี้
ขี้ดินทรายขี้ดินฝุ่น
กินไส้กินฝุ่นไหม
ไป
อืม อยู่แบบลูกทุ่ง
มือหนึ่งมาบุกเงี้ยอะไรคำบอล บอลโจมาบุกเงี้ยอะไรคำบอลได้กินเขาได้เงี้ยอะไรคำบอล
บัง
เออ
อยู่รถไหน
เออ เอาของเนี่ย
อืม
นะ
เดี๋ยว
ไรเขาเงี้ยเพิ่นเลยยองเงี้ยมาหัว
อืม
จักหน่อยลงมานี่มาปะนี่ไปเลย
มันนี่สิทายกินปิ้งหมูแป๊มนั่นกับบ่คือดอกโดนมีมีแล้วเนี่ย
นี่ปวดตะกแตนนี่
อืม
อันนี้ก็หมูปิ้งเจ้าเก่า
ตะกแตน ทอด
ผมมักเลยผมก็ข้าวเหนียวเลย
ไม่เอาไปมากเลยเดี๋ยวกินยังเขาต่อแล้ว
เอาไปมาให้กินน้ำแล้วเนี่ย
อ๋อ เสียเงาะ
ไม่มีเลี้ยงเงาะ
เล่นเงาะก็สิได้ออก
มาส่งมา
นี่งอตีมาเนี่ย
มาส่งมาหา ขี่รถน้ำกากไอ้นวดมาเดียวโอ้ยสิใช้เก็บไว้หรอกว่าได้นอนว่าไงแห้ง
โอ้ย หมอมาหอดหมอถ่ายคลิปเลยเลย
ไป
มาหาน่ะ
นั่นละตั้งไว้เด้
เออ ลงรถได้เห็นแต่ยางกลุ่มกลุ่มถ่ายคลิป เข้ามาจอดรถพอดีนะ โอ้ยกับผักกันแหน่กันเลยว่ะ
พ่อไปถ่ายกินลงหัน
ครับ
กำลังอยู่
โทรมาอย่างนั้น
บ่แม่อยู่
บัดนี้เฮียเล่าห้องน้ำอยู่ได้บัดนี้
เอ้ยพี่เด้
นี่เลยคำว่านี่แล้ว อยู่ที่ห้องน้ำ
ของน้ำอยู่ทาง
แล้วกินอยู่นี่ขี่อยู่นี่ได้บ่นี่เลย
คนจังซี่
บ่มา
คนละอย่าง คนละอย่างครับเอ็ดดี้อ่ะคำว่าบ่งก็ว่าเอ็ดดี้พุ่น นี่บินโอ้ยพุ่น
อ่ะ นอนในกำแพงได้ดี
ห้วยคันธาตุเขาไปได้อีกเล่าสิเขาไปอยู่ในหันเราปล่อยเบิ่งส่ง
เอาไอ้ดี บางมือนี่ ก้างอยู่ในถาดไหมก้างเต็นท์นอนอยู่ในถาดไหม ส่องเลาะทางถาดไหม ศิลปินตลกปีนี้ของสาวหน่อยมีแต่คนแบบไปคนละทางนะ
แซ่บใหญ่กินข้าวเหนียว
คนละทางว่ามาคนละคันบ่
เจ้านี้ มันถอดไม่ไว้เลยสิมัน
ยังคนหลอกกันนอนอยู่ใต้รถบัส
ตั้งเจ้านี่ทอดแล้วทอดอีก
บนนี้จากรถบัส
เว
เออ้
ย
ผมว่ากูเปิด
สาวนี่มันถอดขายมันถอดไม่ตลอด สู่งานอันอยู่สีเกียรติ
มากขนาดเนาะผู้จัดการนะ
แม่นบ่ จังไหนจังเอาให้อ้ายไม่เดียววันนี้แม่อ้ายจ่ายเงิน60 บาทแม่
แม่น
เท่ๆนี่มากินน้ำกัน
ไม้ละ20ครับบ่แม่นไม้20 บาทเพิ่นว่า
ฮะ
ไม้ละ20บ่แม่น20 บาท
มาหานี่ก็แซ่บ
ครับผม
กินไหมกินไหม
เอาเลย
กินน้ำขาวน้ำเลยมาหาเอ้ย
กินไปเขาอ่ะ เอาใส่ถุง
จอยเลย
มาเด้อพี่น้องครับ ปิ้งตับ
อย่าไปกระยืมกับบอดหลาย
หัวตั๊กแตนโอทอดตั๊กแตน
ฮะ
อย่าไปกระยืมกับบอดหลายเข้าใจคำว่ากระยืมบ่
บ่เข้าใจ
ให้แม่บ่
นะ กระยืมหมายความว่าเห็ดเลยเห็ดไปเรื่อยนะหลงอย่างของไง หลงไปหลงมาฟาดแม่ง20 กิบต่อมือหลงกินหอดเขา
บ่แม่นลงแล้วลงแบบว่าลงคลิปมันคลิปเดียว
อ่า
คลิปเดียวแต่ว่าซื้อไม่ต้องเป็นคลิปเดียวนะ
ลงแล้วนี่นะ
ไปหยัง
อันคลิป
ไอ้พี่ทักมาหาสองสามเดือนหรอ
อืม
ไอ้พี่จะ
ลงตามกันแต่ว่าเป็น
ผมเห็นเทื่อเดียวคลิปเมื่อนั้นแหละคือของเพียงดีแต่ว่าไปเป็น
คือ
มันทายหลายดิ
คลิปของหอดอยู่นะ
ปล่อยกระเปลี่ยน
เมื่อนั้นก็เลย
อ่า หมายความว่าลุงกิบซ้ำ
บ่ซ้ำครับ
แม่นแท้ขันไทยหลายๆจิบเราเอามาร่วมกันนี่ผมมังหลงเอาดึงมาให้ไปตัวเอง
คลิปเดียวแหละ ไอ้ลงคลิปไอ้อีกอันนึงนะก็มันแอร์ดรอปมาหากัน
แต่ฮอตดี้แจกอีกแล้วมานะเขาก็ไปเห็นแตะเข้ายืนถามก็มอข้ามหมด
แจกอีกแล้ว ไม่ติดท้ายครับไอ้
อ่า
ถามมาเดียวอยู่ บ่เลยแก้ใหม่
ก่อนปล่อยต้องตรวจตัว ตรวจความเรียบร้อยเขาก่อนว่า
โอ้แซ่บป่ะ แซ่บได้มาหาย
ครับ
แซ่บยังไงเนาะ
มีร้านเดียวขอรอเบิดงาน
แซ่บ
แนมไปทางคุณมีแต่
เป็นก๋วยเตี๋ยวนะฮะ น้ำซุปแซ่บ
ใส่ หนางานพุ่นน่ะ
มีแต่ในหัวนั่นเถอะ
ลูกชิ้นแซ่บแล้วเราใส่ไข่เจียวมาอีกต่างหากแบบเราใส่กระเทียมเจียวมา
เจ้าสั่งแค่ไหนโจไหมเจ้าน้ำ 40 บาทไหม
หอมแมนแมนแมน
ไป40 บาทแล้วผมไปซื้อไอ้
หอมอีกต่างหาก
เราบ่มีมาม่าไปซื้อมาม่ากล่องมาใส่ครับ เรามีแต่เศษอันนี้
ไอ้นี่คอนเทนต์กันดีเลย ตั้งคอนเทนต์ดี
มา พอเหลือบอกไปแล้ว เหลือไว้การสื่อสารเวลาพอได้บอกก็หันหาพวกนั้นเขาบอกถึงจริงนี่ก็หันหา ตั้งใจแกดีซ่าตัวนี้อยู่ มันบ่ปฏิสัมพันธ์ปานไหน
แต่ว่า
ซื้อว่าเขาบอกมาเลี้ยวบอกเลี้ยงไก่ยังเสีย
อ่า
บอกเลี้ยงไอ้ตับไก่ยังสิแกก็สิบอกกับเจบีหันก่อนทั้งเจบีสั่งเขาบอกเลี้ยงตับไก่แต่หันมาทางตับไก่ซูมเขาแน่
อ่า เออ บ่
เขาแน่ตัวเนาะ
ใส่ตะหมูบ่ได้เห็นบ่
จังนี้นะเวลามันยื่นทายปากเป็นแนมเขานะอยากแนมนางเอกเนาะเป็นแนมนางเอก
เบอร์
แนมนางเอกเนี่ยเป็นแนมเนี่ย
นางฟ้าวะนางฟ้าเพิ่น
อ่า
นางฟ้าเพิ่น
แนมเนี่ยแต่กล่องมือมันอยู่อย่างนี้มือมันแข็งอ่ะแต่ตามันแนมเขาอยู่อย่างเงี้ย
โอ้ยพอดี
โอ
ผู้งามเนี่ยสัมผัสเขาโดนโดนจี
้ เออบัดนี้เขาถามว่า หยอดหยอดอีหยัง พี่จึงหยอดขักแท้ถามนางเอกเลยพี่จึงหยอดขักแท้เลยเวลาถามน่ะ
โอ้ ผมก็ตามสคริปต์เฮ็ดให้พี่น้องเพิ่นง่ายครับแม่นครับ
แต่พ่อมีความสุขในการทำงานมีกำลังใจในการทำงานในการต่อสู้
อ๋อ
พอเชื่อบ่ พอเชื่อบ่
เดี๋ยว
ผมเฮ็ดงานผมเอาความสุขเป็นที่ตั้ง
เออก็หูอยู่ก็เห็นอยู่
เวลาตื่นคือเวลาทำงานผมไม่จำกัดเวลาไหนตื่นทำงานครับผม
เออก็เห็นอยู่ เห็นนั่นแหละก็พ่อกันเยิ่มนั่นแหละพ่อกันเยิ่ม
เอาศีลธรรมเป็นที่เพิงบ่
เออ แต่ว่าถ้าได้ท้านางเอกนี่ยิ้มปุ้ยยิ้มปุ้ยเด้
เอาความสุขเป็นที่ตั้งเอาศีลธรรมเป็นที่เพิงบ่
อีหลี ระวังเด้อลูกน้องเจ้านี่
เอา
น้ำตาสิเซ็ตหัวเขา
โอ้
ตื่นใส่ในกาปลุกกับปลุกยังบ่ตื่นอยู่แม่มึงโซ่ไหม
เออ
แต่ก่อนผมมาตื่นเร็วเดี๋ยววันนี้
นอนกวนตาบตาบไปไหมโอ้ยวะ
นอนไหนกันวะ
อยู่ป่าศาสตร์แม่ ลูกพี่ตื่นแล้ววันนั้นตื่นอยู่ในกายเจ้าของปลุกตั้งหัก
แสดงว่าผมต้องไปไล่ใหม่ ผมไล่บ่ได้ ของผมไล่ได้อยู่
ไหลทางไหน
ที่เรียนแล้วตลก
ผมไล่ YouTube ผมยังไล่ได้นะ เพจผมก็ต้องไล่ได้อยู่แล้ว
นี่เวที
ไปไหนเสียไปแต่ว่าลง
น้องครับ
นั้นมันมีชื่อ
อ๋อผมไล่
เขาอยู่รถไอ้หมวดครับ
ผมมีงานตัวงานเลย
นี่หยัง
เอ
มันเป็นยัง
เอ้ยนี่อยู่ไปแต่ทู่บ่มี
จะเปลี่ยนกันแล้วให้ตัวไปให้เขาไปถ่ายคลิป เมื่อเขาถ่ายคลิปตลกอยู่บ่
เดี๋ยวเช้านี่
มันไกลมือดิ
เอาฝากพี่ฝากน้องน้ำครับ
เอาไป
ไหลสดกลุ่มปิดเอ้าโฆษณา
พี่น้องอย่าลืมครับในสดกลุ่มปิดครับวันที่2ถึงวันที่10เมษายนนี้ครับ
อ่า อ่า
อิ่มแล้วไปอิ่มแล้ว
9 มื้อรวดครับ999 บาทครับ
อ่า
แล้วก็มีแบบ3 มื้อครับเหมา3 มื้อ 3,333 บาทครับแล้วก็รายวัน
แซ่บบ่ดีไม่เดียว
1 วัน119 บาทนะ
แซ่บ สมใจอยากเลย
วันนี้มี ศิลปินรับเชิญครับ1,129 บาทศิลปินรับเชิญ
ยิ้มแล้วป๋านี่ทั้งเป็นหมูเป็นตับแล้ว
ที่แม่ที่วันนะครับมาสองมือเลยครับมาสองมือครับมีศิลปินรับเชิญผู้ใดอีกติดตามครับ จะเป็นโชว์ story พ่อโจจริงครับโชว์ใหม่ครับ EP 2ครับจะเป็นเรื่องเล่าหลังจากที่ ที่แรกสมัครเข้ามาใน เวทีมันบอกครับวันนี้ที่นี่ เรื่องต่อไปนะครับ
อันนี้เป็นแค่บ่อย
ติดตามครับถ้าเข้าไปเลยครับที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจครับบัญชีเดิมเงื่อนไขเดิมครับ
โอเคครับ ที่นี่ประมาณนี้ครับ
ฝากพี่น้องไว้ท่านี้ครับ โอ้โหเห็นดีกระแสบครับ
แล้วครับผมเจ้า